ทุกคนคะตอนนี้นะคะลิก็จะไปทะเลสาบคามิโคจินะคะ ของญี่ปุ่นที่เขาว่าเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ในเอเชีย <laughs> ตอนนี้ลิก็อยู่ที่ท่าจอดรถ sawando ก็คือขับรถมาแล้วก็จอด แล้วก็จะมาซื้อ ticket ตรงนี้เขาก็จะมีแบบเจ้าหน้าที่นะคะ สามารถแบบซื้อบูธ ticket ก็ได้หรือว่าซื้อในเครื่องอัตโนมัติก็ได้ ราคาก็จะคนละประมาณ 2,400 เยนค่ะ ไม่ประมาณ 2,400 เยนนั่นแหละ มันเป็น round trip นะคะ ก็คือได้ทั้งไปกลับเลย 2,000 แค่ 2,400 เยน แล้วก็พอซื้อตั๋วเสร็จอะค่ะ ถ้าสมมติว่า สำหรับคนที่แบบฟังภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรไม่ออกเลย ดูง่ายๆเลยค่ะ ที่พื้นเขาจะเขียนคำว่า bus เราก็เดินตามไปทางเส้นตึ๊ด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 เข้าไปแล้วก็จะไปเจอแบบ รถบัสที่จอดอยู่รถจะออกทุกๆ 15-30 นาทีนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเรามาไม่ทันก็รออีกแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีคันใหม่มาแล้วอย่างนี้ค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ายังไงเนาะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ last stop นะคะ เวลาที่เราแบบนั่งรถบัสมาค่ะ ลงตรงนี้ แต่ถ้าสำหรับใครที่อยากเดินป่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเดิน 3 กิโลนะคะเราก็จะมาถึงตรงนี้ แต่อันนี้ก็คือ ดูได้ค่ะว่า ดูหน้าตาว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เราถึงค่อยลงอย่าเผลอลงก่อนนะคะ ทางเดินเข้าไปข้างในอะค่ะ ก็จากตรงเนี้ยพอลงใช่ไหมคะแล้วก็เดินตึ๊ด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 เข้าไปทางโซนพุ่มไม้พุ่มๆเขาก็จะทำเป็นทางเดินให้ง่ายๆแป๊บเดียวก็ถึง วันนี้นะคะลี่ก็มาอยู่ที่คามิโกจินะคะ ที่ญี่ปุ่นก็คือเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ที่ญี่ปุ่นก็คือเป็น feel ธารน้ำน้ำใสแล้วก็ใสมากน้ำใสน้ำฟ้าแล้วก็แบบมีภูเขาอยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือแบบสวยแล้วก็ผู้คนมาเยอะมากๆ ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ตรงข้างหน้าเลย การเดินเข้ามาค่ะก็ไม่ไกลไม่ไกลจากธารน้ำจากที่ bus last stop สุดท้ายนะคะ ก็เดินตึ๊ดๆๆประมาณแบบหลัก 500 เมตรก็ถึงแหละ คือถ่ายรูปสวยอะค่ะอาหารอะไรก็มี เอ้ย เราก็จะบอกว่าทางเดินตึ้ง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 ตรงนั้นมา ที่ ก็เป็นช่องทางธรรมชาติ ซึ่งถ้าเราจะแบบนั่งบัสมาแล้วลง stop บัสแรกอะค่ะ ก็จะเดินมาประมาณ3กิโล ก็จะใช้เวลาประมาณแบบ 50 นาทีถึง 1 ชั่วโมงได้ค่ะ bus stop แรกแต่ทางที่ดีก็ลง last stop นะคะ เดินแค่ 500 เมตรก็ถึงตรงนี้แล้ว